บาเยิร์น มิวนิค ชุดที่ดีที่สุดของพี่ ๆ เป็นแบบไหนครับ
ตั้งแต่ยุค สองพัน เป็นต้นมาในรุ่นผมนะครับ ถ้านึกเร็วๆก็ต้องปี triple แชมป์ของจุ๊บไฮเกสครับ สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม นัดชิงถ้าผมจำไม่ผิดคือที่เวมบลีย์ชนะดอร์ทมุนด์ของเยอร์เกนคล็อปนะครับในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกก็แน่นอนว่าต้องนึกถึง ริเบอรี่ร็อบเบนกองกลางก็ชไวสไตเกอร์คาบิมาติเนสกองหน้านี้มาริโอมาซุคิชอะไรพวกนี้ครับมันก็เป็นภาพที่มีความสำเร็จ สาม รายการในแบบที่ทริปเปิลแชมป์เนี่ยมันไม่ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็มีมานูเอลนอยเออร์ด้วยนะมันก็เป็นภาพที่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นบาเยิร์นวัดได้ทุกทีมครับแล้วก็เป็นทีมที่อยู่ในระดับท็อปของยุโรปอย่างแท้จริง แล้วก็มีโมเมนต์ในความทรงจำมากมายกับทีมชุดนั้นครับ
บาเยิร์น มิวนิคที่ดีที่สุดตลอดกาลของผมก็คือปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ที่พวกเขาได้ทริปเปิลแชมป์นะครับภายใต้การทีมของปูยุปไฮเกสนะครับ ปีนั้นคือบอลต่อในดวงใจครับเล่นเข้มข้นสุดๆนะครับบุกมันมาก ไล่อัดไล่ press นะครับแล้วก็มีนอยเออร์มีดาวิดอาราบามีฟิลิปลามนะครับมีชไวสไตเกอร์นะครับแล้วก็มี หลายๆคนนะครับข้างบนมีฟรองลิเบลลี่อาเยล็อบเบนนะครับมาริโอโกเมสนะครับมีมาริโอมานซูคิดนะครับหลายๆคนคือสามารถสลับเปลี่ยนลงเล่นได้แล้วก็ เกมลุกดุดันมากๆนะครับเข้มข้นมันระทึกใจนะครับบอลหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลานะครับผมชอบมากครับสำหรับเพื่อนๆแฟนๆที่ติดตาม Footballista นะครับหัวข้อที่เราพูดคุยกันไปเนี่ยนะครับ สามารถแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราอยากเห็นความเห็นแล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับฝากคอมเมนต์ฝากแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ